นี้เอ็มหรือเสี่ยเอ็มกำลังให้สัมภาษณ์นะครับถือเป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกหลังจากที่เบิร์ดออกมาสารภาพครับว่าเสี่ยเอ็มคนนี้นี่แหละเป็นคนจ้างเอ็มแบนละหมื่นให้กินเหล้าจนหมดแบน ไปฟังบรรยากาศสดๆกันเลยเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีครับ
นอนตรงนี้สบายแล้วพี่ผมอยากอยู่กับพี่ผมก็ไม่คิดเขาจะมาอยู่กับผมแบบนี้ มีกล้องวงจรปิดที่ร้านผมก็มีที่เขามานั่งอยู่กับผมข้างๆนะ
เขาเขาบอกว่าเขาชื่นชอบพี่มากเลยนะ
ใช่ครับเพราะเวลาเขามาหาผมเขาได้ได้เงิน
อืมคือแล้วกรณีวันนี้ที่พี่เบิร์ดไปออกโหนกระแสแล้วเขาบอกบอกประมาณว่าพี่อะเป็นคนจ้างหมื่นหนึ่งต่อหนึ่งแบรนด์อันเนี้ยเรารู้สึกยังไง
ประมาณ ก็พี่พี่ฟังผมก่อนนี่เสร็จปุ๊บ ก็เขากลับไปนอนตอนตีสองกว่าแล้วเขามาตอนบ่ายโมงมาช่วยถ่าย โปรโมทร้านอะไรเงี้ยเขาไม่เอาค่าจ้าง เพราะเขาบอกพวกกันอะไรเงี้ย เอาพอมาตอนเขาก็ถ่ายเสร็จประมาณสามโมงเขากลับไป ปุ๊บ พอเขามาตอนเย็นผมก็งานมันเริ่มแล้วผมก็รับแขก แล้วอยู่ดีแบงค์ไม่รู้ผมไม่รู้นะเขาไปกินโต๊ะไหนมานักแต่เขาเป็นคนดัง ก็คือเดินก็มีคนขอถ่ายรูปด้วยตลอด แล้วก็ส่งแก้วพันแก้วให้เขาเขาก็กินอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่ได้สนใจเพราะน้องมันดังก็เด็กมันก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าตลอดจะบอกว่าน้องกินเอง
ก็กินก่อนหน้านี้มาผมไม่รู้ว่ากินเยอะหรือกินน้อยไงแต่พอเขาเดินมาหาผมอะ ผมก็อยากให้เงินน้องมันมาช่วยร้านโปรโมทร้านเราเนาะผมเลยบอกแบงค์วันนี้นะถ้าเกิดมึงกินเดี๋ยวกูให้มึงแบนละหมื่นเลยผมพูดไปอย่างนี้
อืมพูดไปจริงใช่ไหมฮะแต่ว่าพูดแค่นั้น
จุด พูดจริงครับแต่คือพูดแบบนี้คือเพราะเราเขาไม่เอาค่าตัวไม่เอาอะไรอย่างนี้ผมก็เลยพูดไปแบบนี้แล้วน้องมันก็กินแบนแรกเสร็จปุ๊บมันก็เดินหายไปไปอ้วกหรือไปไหนก็ไม่รู้ผมก็ ช่วยงานแล้วผมก็เดินย้ายโต๊ะอีกสักพัก สักพักประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าน้องมันก็เดินมาอีก แล้วโต๊ะนั้นมันกินเหล้าหงอยู่ อ่ะปุ๊บ น้องมันจะกินเหล้าอีกแต่เบิร์นบอกว่าแบงค์แพ้หงไม่ใช่เหรออ่ะมันกระดกไปแล้วผมก็ดึงขวดลงมาบอกงั้นมึงกินเบียร์แทนแล้วกัน ก็เรื่องมันเป็นแบบนี้อ่ะแล้วพอพอเปิดเบียร์มาปุ๊บก็มีคนมาดึงผมไปบอกมีมีแขกผู้ใหญ่มันเดินมาให้ผมเดินไปรับอ่ะผมก็เดินออกไปรับปุ๊บแล้วน้องมันก็เดินถือขวดเบียร์เปล่ามาให้ผมบอกผมกินหมดแล้วนะ ผมก็เดินกลับไปถามที่โต๊ะมันกินจริงเปล่า ไอ้พวกที่โต๊ะก็บอกกินจริงแต่ผมถาม พวกนั้นหมดแล้วว่าเขาเทใส่แก้วแล้วเบิร์ดช่วยกิน
อืม ครับคือสรุปแล้วตอนที่พี่พูดนี้เป็นการท้าใช่ไหมฮะไม่ใช่การว่าจ้าง
ครับ ผมไม่ได้ท้าเขาเขาท้าผม
อ่าที่เออเขาเป็นคนพูดประโยคว่าถ้าถ้ากินแล้วจะได้หมื่นหนึ่งเนี้ยเหรอคะ
อ่า
ไม่ใช่ก็คือเขาเขาเดินมาหาผมใช่ไหม
สรุปใครเป็นคนพูด อืม
แล้วแล้วถือ ผมจำไม่ได้ว่าถือเหล้ามาหรือเปล่านะแต่ผมบอกว่ามึงกินหมดแบนเนี่ยเดี๋ยวกูให้มึงวันเนี้ยเฉพาะวันนี้นะเพราะปกติผมจะให้แค่พันสองพัน
อืม อ่า
อันนี้คือผมเห็นเขามาโปรโมทร้านเราอะ
พูดลอยๆเหรอ
คำพูด
ใช่ผมพูดผมให้จริงถ้าเกิดเขากิน
คำพูดนี้พี่มองว่ามันไม่ใช่เป็นการท้าทายใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่ผมผมก็ไม่รู้นะแต่เจตนาของผมไม่ได้ท้าทายเขาผมอยากให้เงินเขาแต่
คือสงสารใช่ไหม
ใช่ก็มีใครจะมาจ้างกินแบนละหมื่นพี่ นี่ผมเห็นเขามาช่วยเราโปรโมทร้านเราก็
หลายคนบอกว่าเอ๊ะเรามองเขาเป็นตัวตลกหรือเปล่า
ผมไม่เคยแกล้งเขาครับ ในคอนเทนต์ในอะไรผมไม่ได้รับรู้
อื
ครับ
เราทราบไหมว่าการกินเหล้าเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดถึงชีวิตได้
คือก่อนหน้านี้มางานวันเกิดผมเขาก็กินแบนหนึ่งเนี่ยเพียวๆเนี่ยปึ๊บกินหมดเลย
อืมครั้งแรกเรามองว่ามันไม่เป็นไร
ใช่แล้วแล้วเขามีถ่ายคลิปมันบอกว่ามึงไม่ไม่เท่าไหร่เลยเว้ยอะไรเงี้ยมันมีอยู่ในโทรศัพท์ผม
อืมแล้วเราทราบไหมว่าน้องมีปัญหาทางเรื่องสติปัญญาครับ
ไม่ทราบครับ เพราะว่าเขาคุยรู้เรื่องปกติหมดทุกอย่าง
เห็นหลายๆหลายๆคนรวมไปถึงตัวเราด้วยบอกว่ารักน้องเนี่ย
ผมว่าผมว่าเขา ผมไม่รู้ไงว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรไหมวันที่โทรหาญาติเขาถามแบงค์มีโรคประจำตัวอะไรไหมเขา ผมแต่ผมไม่ได้คุยทางตำรวจเขาคุยครับ
เรารักน้องไหม รักน้องไหม
ต้องรักพี่เสียใจครับ
เรารักน้องไง
มันเรื่องมันเกิดแล้วพี่คนตายพูดไม่ได้
ไม่เรา
ถ้าเกิดว่าเขาถ้าเกิดว่าเขาพูดได้เขาคงออกมาช่วยผมแล้วพี่
หมายถึงเรารักน้องไงความรักเรามีต่อน้องเป็นยังไง
ก็เขาก็เหมือนน้องคนนึงครับ ไม่งั้นผมไม่ให้ตังค์เขาหรอก
กลัวไหมว่าหลังจากนี้เราอาจจะมีความผิดด้วยเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเราไม่ได้ห้าม
ก็ มันก็ถ้ามันเป็นไปตามนั้นนะพี่เพราะ มันเกิดขึ้นไปแล้ว คือไม่ได้ คือเราไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ไงพี่ ใช่ป่ะครับ
ตอนนี้กระแสสังคมเริ่มขุดเรื่องอื่นๆขึ้นมาด้วยมันมีกรณีที่เราไปพัวพันเรื่องเว็บพนันอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตอนนี้เราจะชี้แจงยังไงบ้าง
อันนี้ให้ตำรวจเขาทำงาน
เสี่ยไม่ต้องไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละ
แล้วทีนี้เรา
คุยเรื่องเกี่ยวกับที่จะเยียวยาเขายังไงดีกว่า
อยากพูดอะไรถึงทางคุณยายหรือว่าครอบครัวของน้องๆอ่าอยากพูดเรื่องนี้ยังไงอยากไปหน้าหน่อยเสียงไม่เข้าไมค์อ่า
ช่วยเหลือเขาได้ยังไง
ก็พร้อมพร้อมช่วยเหลือทุกอย่างครับ
ไม่ใช่มึงก็บอกเขาด้วยว่ามึงตั้งใจจะมาปิดบ้านที่ติดธนาคาร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยทางพี่กัน
พูดได้เลย
ไม่เป็นไรครับ
เราจะจะพูดถึงคุณยายพูดถึงแม่พ่อน้องยังไงบ้าง
ก็ทางทางพวกผมก็พร้อมช่วยเหลือทุกอย่างครับ เพราะว่าแบงค์เป็นห่วงยายมาก เท่าที่ผมฟังมาจากเบิร์ด
สิ่งที่จะตั้งใจทำให้คุณยายหลังจากนี้คืออะไรบ้างครับ
ก็ ทุกอย่างครับเห็นเขาว่า
อืม
ยังไม่เห็นนะพี่ ครับ
ไปพูดพูดต่อได้เลยครับพี่ยังไม่มาครับอยู่ช่องสาม
ครับ
จะพูดพูดยังไงต่อครับ
เอาเป็นไม่ไม่พูดเลยพี่
อันนี้มีการจะบวชใช่ไหมคะ
เราเราตั้งใจอยากจะบวชให้น้องบ้างไหมครับ
อยากบวชหรือว่าอยากแสดงความรับผิดชอบแล้วค่ะพอแล้ว
พอ อันนี้เรา
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับนี่ถือเป็นครั้งแรกหลังจากที่เบิร์ตสารภาพกลางรายการโหนกระแสถ้าจับใจความจากที่เอ็มพูดเมื่อสักครู่จริงๆจะคล้ายกับที่เบิร์ตพูดนะแต่ในรายละเอียดอาจจะมีความต่างกันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเรื่องของการกินเบียร์เรื่องของการกินเหล้า ถ้าจะโดยสรุปนะฮะ เอ็มเนี่ยบอกว่าเรื่องเนี่ยมันยาวอธิบายให้ตำรวจฟังทั้งหมดแล้วอธิบายตรงนี้เวลาอาจจะไม่พอเพราะเรื่องมันยาวยืนยันว่าไม่ได้จ้างมาอันนี้ใช่แล้วล่ะเพราะว่าเบิร์ตก็บอกว่าเบิร์ตเป็นคนชวนมา ไม่ได้จ้างมา ทุกอย่างผ่านมาทางเบิร์ต ทีนี้พอเข้าเรื่องเรื่องว่าจ้างให้กินแบนละหมื่นหรือเปล่า
ไม่ยอมตอบ
ไม่ยอมตอบคุณผู้ชมฮะ
เรื่องมันยาวนักข่าวบอกไม่เป็นไรมีเวลาไม่ได้มาพูดสั้นๆตรงนี้ไม่ได้ใจความแต่ให้การตำรวจแล้ว
แล้วก็บอกว่า ก่อนหน้านี้ แบงค์กินมาเยอะแค่ไหนผมไม่รู้มันกินมาเยอะมาน้อยแค่ไหนผมไม่รู้แต่ผมจำไม่ได้นะถือมาทั้งเป็นขวดถือมาเป็นแบนถือมาหรือเปล่าแต่พอเห็นผมเห็นเนี่ย ผมอยากจะให้น้องคือน้องเนี่ยลักษณะคือไม่ได้ว่าจ้างมาก็อยากจะให้เงินก็เลยพูดออกไปว่าถ้ามึงกินหมดแบนกูให้แบนละหมื่น
เพราะที่มาช่วยงานบ้านผมเนี่ยมาแบบไม่มีค่าตัวผมก็สงสาร
เจตนาผมเนี่ยอยากจะให้เป็นค่าตัวอยากจะให้เป็นค่าจ้าง แล้วก็ไล่เลียงเลยครับคล้ายกับเบิร์ดและทีนี้พอว่ากินแบนไปหนึ่งแบนเสร็จปุ๊บมันมีเบียร์อีกขวดหนึ่งผมเนี่ยคือผมก็ยังอย่างลักษณะเหมือนยื่นให้กินนั่นแหละแต่ แบงค์บอกว่าเบิร์ดเนี่ยแบ่งเบียร์ไป เบิร์ดเนี่ยแบ่งเบียร์ไป แล้วหลังจากนั้นก็กินกินไปแค่นิดหนึ่ง อันนี้อีกคนนึงมาเหรอฮะ
นาทีที่เรา